สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปทำห้าสอที่บ้านผมกัน เดี๋ยวเรามาทบทวนห้าสอนะครับว่ามีอะไรบ้าง สอที่หนึ่งก็คือสอสะสางนะครับ ก็คือขจัดของที่ไม่จำเป็น หรือชำรุด หรือส่วนเกินออกจากพื้นที่นะครับ สอที่สองก็คือสอสะดวกก็คือทำให้มันสะดวกใช้งานง่ายนะครับ สอที่สามก็คือสอสะอาดก็คือการทำความสะอาด ตรวจสอบสิ่งผิดปกติหรือสิ่งที่มันชำรุดนะครับ เมื่อเจอก็ทำการแก้ไขนะครับ ซ่อมแซม ส่วนสอที่สี่คือสอสร้างมาตรฐานนะครับ หรือสอสุขลักษณะนะครับ ก็คือทำให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ โดยการอบรมหรือว่าการบอกกล่าวนะครับ ให้ทุกคนรู้กันว่าจุดนี้ได้ทำการซ่อมแซมแล้วปรับปรุงแล้วนะครับ ส่วนสอสุดท้ายคือสอสร้างนิสัยนะครับ ก็คือทำให้มันเป็นนิสัยนะครับ คือรักษาสามสอแรกให้มันยั่งยืนไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำห้าสอที่บ้านผมกันครับ ตามผมมาเลยครับ
นี่คือสภาพประตูเหล็กที่มีอายุการใช้งานมากกว่า สามสิบ ปี ทางผมก็ได้ทำการซ่อมบำรุงในส่วนที่ชำรุดนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดในส่วนที่เป็นสนิม แล้วก็ใช้สีน้ำมันทา ใช้ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ หนึ่ง วัน หลังจากทำเสร็จก็ทำให้สภาพของประตูเหล็กเนี่ยดูสวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ เปรียบเทียบก่อนปรับปรุงแล้วก็หลังปรับปรุงครับ ต่อไปก็เป็นสภาพห้องน้ำครับที่มีอายุการใช้งานมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ จากเดิมก็เป็นที่นั่งยองๆนะครับ ก็ไม่สะดวกต่อการลุกนั่ง ก็ทำการเปลี่ยนโถชักโครกใหม่นะครับ แล้วก็ปูพื้นกระเบื้องนะครับ ให้มันดูสวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ เวลาใช้ก็ลุกนั่งสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ปวดเข่าเหมือนเดิมแล้ว ก็ใช้ระยะเวลาในการทำก็ประมาณเกือบสองวันครับ ก็ปูพื้นกระเบื้องนี่ขาดอุปกรณ์เครื่องวัดระดับน้ำนะครับ ก็ต้องใช้การกะปริมาณปูนเอานะครับ ก็ถือว่าพอใจครับ นี่ครับคือสภาพห้องน้ำที่เสร็จแล้วนะครับ เปรียบเทียบก่อนปรับปรุงและหลังปรับปรุง ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube จังหวะชีวิต by kob ด้วยครับ